อันนี้สายยางใช้กับเตาเตาเร่งเตาแม่ค้าเขียวๆ เค บี ห้าเจ็ดแปด นะคะ สายยางความหนาจะหนา เป็นสายใสมีใยถัก ทำค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ เตา เค บี ห้า เตาที่แม่ค้าใช้นะคะ แม่ค้าทั่วไปใช้ มันจะเป็นเตาไฟแรงนะคะ แล้วก็ จะเป็นสีส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวๆทำด้วยเหล็กหล่อ วาล์วที่ใช้ จะเป็นวาล์วสองข้างนะคะ วาล์วหมุนสองข้าง วาล์วข้างซ้ายเอาไว้ เปิดปิด หรี่เบาหรี่ค่อย ไฟ วาล์วข้างขวาเป็นวาล์วไพลอตไฟล่อเอาไว้สำหรับแม่ค้าที่เวลาสมมุติว่าเอ่อทำอาหารเสร็จแล้วปิดเตา แล้วเอาไปเสิร์ฟแล้วกลับมาใหม่จะได้ไม่ต้องใช้ปืนจุดเตาหลายๆหนก็เปิดเปิดแก๊สขึ้นมาเลยแล้วมันก็ไฟก็ติดเลยนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อันนี้เราเปิด เราเปิดให้ไฟติดนะคะ อ่า แล้วเราก็เปิดไฟล่อสมมุติว่าเราเป็นแม่ค้าเปิดไฟล่อ ไฟก็ไม่ต้องแรงมาก อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้มต้มอะไรไปนะคะเราจะเร่งไฟแล้วก็เปิดให้มันแรงขึ้น แล้วสมมุติว่าไฟมันเป็นเปลวสีแดงนะคะเราปรับตรงนี้ค่ะเปลว ไฟแดงก้นหม้อดำเราปรับตรงตัวปรับอากาศตรงนี้ปรับ รีเอ่อเปิดหมุนเข้าหมุนออกเพื่อให้ไฟเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าทั้งวง วงนอกวงใน เนี่ยสีฟ้าอย่างเงี้ยสวยนะคะ หลีเบาหลีค่อย เปิดเข้าเปิดออกให้ไฟเป็นสีฟ้า ให้อากาศเข้าพอดี อืมพออากาศเข้าพอดีไฟก็สีฟ้าตลอดทั้งวงสวยงามนะคะ นี่ถ้าเร่งไฟแรงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอ่ะสมมุติเราปิดไฟไปนะคะไฟล่อก็ยังเปิดอยู่อ่ะแล้วไปเสิร์ฟอาหารแล้วกลับมาอีกที เรามาเปิดไฟตรงนี้ ไม่ต้องใช้ปืนจุดเตานะคะ อ่าไฟก็ขึ้นมาอีก โอเคค่ะขอจบ คนแค่นี้แล้วก็เวลาปิดแล้วก็หมุนปิด ปิดไปนะคะเรียบร้อยค่ะ นี่จากร้านวงเวียน ยี่สิบสอง แก๊สนะคะ สามารถมาซื้อได้นะคะ